กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ พวกเรามาจาก
โรงเรียนสกลทวาปี สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์เรื่อง
การพัฒนาโปรแกรมจำลองลวดลาย จากการศึกษาขั้นตอนการทำซ้ำในกระบวนการคำนวณจำนวนดอกบนเงื่อนไขที่เหมาะสม
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการรับฟังที่มาและความสำคัญของโครงงานค่ะ นครหัตถศิลป์โลกเจ้าแห่งความธรรมชาติ เป็นสมญานามของจังหวัดสกลนคร เนื่องจากพื้นถิ่นเรื่องคำในเมืองไทย เกิดขึ้นในจังหวัดสกลนคร แต่เนื่องด้วยวิถีชีวิตสมัยใหม่ทำให้การทอและการย้อมผ้าคามเสื่อมความนิยมลงไป แต่ในปีพ.ศ. 2563 กลุ่มทอผ้าย้อมคามบ้านดอนกอย ในอำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร ได้ร่วมมือกันฟื้นฟูและจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ผ้าย้อมคาม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา โดยพระองค์ทรงพระราชทานแนวพระราชดำริ ในการพัฒนาและต่อยอดลายใหม่จากรากฐานลายเดิม ดังนั้น ลวดลายของกลุ่มทอผ้าย้อมคามบ้านดอนกอย จึงเป็นแรงบันดาลใจหนึ่งในการนำมาศึกษา และนำลวดลายที่ได้จากการศึกษา มาจัดทำเป็นลวดลายลงบนผลิตภัณฑ์ใหม่ และจากการศึกษานอกสถานที่เกี่ยวกับสิ่งทอของชุมชนในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนสกลทวาปี พบว่ากลุ่มอาชีพด้านการทอเสื่อกก มีความต้องการที่จะสร้างลวดลายให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของตลาด รวมถึงสามารถสร้างลวดลายให้พอดีกับความกว้างของผืนเสื่อ ดังนั้นแล้วคณะผู้จัดทำจึงมีแนวคิดที่จะนำเอาลวดลายของกลุ่มทอผ้าย้อมคามบ้านดอนกอย มาจัดทำลงบนเสื่อกก และเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ โดยการนำมาจัดทำเป็นเคหะสิ่งทอ และวิเคราะห์ลวดลายโดยการศึกษาองค์ความรู้ทางคณิตศาสตร์ ก่อนนำมาจัดทำก่อนลงมือทอจริง เพื่อประกอบการตัดสินใจค่ะ
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อสร้างขั้นตอนการทำซ้ำในกระบวนการคำนวณจำนวนดอก ให้มีจำนวนเท่ากับเส้นยืน บนผืนเสื่อบนเงื่อนไขที่เหมาะสม 2. เพื่อศึกษาองค์ความรู้ทางคณิตศาสตร์ที่ทำให้เกิดลวดลายบนเสื่อกก 3. เพื่อสร้างโปรแกรมจำลองทางคณิตศาสตร์ 4. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้ใช้โปรแกรมจำลองทางคณิตศาสตร์
เขตของการศึกษาค้นคว้ามีดังนี้ค่ะ 1. เนื้อหา ได้แก่การแปลงแมทริกซ์ทฤษฎีจำนวนเรื่องการลงรอย การแปลงทางเรขาคณิตเรื่องการเลื่อนขนานและการสะท้อน การแปลงฟังก์ชันจำนวนเต็มค่ามากสุด รูปแบบและความสัมพันธ์ และการให้เหตุผลแบบอุปนัย 2. ตัวแปร ตัวแปรต้นคือลวดลายบนเสื่อกก ตัวแปรตามคือองค์ความรู้ทางคณิตศาสตร์ โปรแกรมจำลองทางคณิตศาสตร์ และตัวแปรควบคุมคือพื้นที่มีขนาดหน้ากว้าง 30 เซนติเมตร และลวดลายที่ศึกษาคือ ลวดลายที่อยู่บนผ้าย้อมคามของกลุ่มทอผ้าบ้านดอนกอย อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร ซึ่งทำการศึกษา 3 ลาย คือ ลายดอกพิกุล ลายเต่า และลายดอกจำปี ซึ่งมีที่มาจากการวิเคราะห์ข้อมูลจากแบบสอบถามความพึงพอใจ เกี่ยวกับลวดลายของผ้าย้อมคราม จากกลุ่มเป้าหมายจำนวน 771 คน ซึ่งเป็นนักเรียนโรงเรียนสกลทวาปี ปีการศึกษา 2568 3. ศึกษาลวดลายบนเสื่อกก โดยใช้วิธีการแปลงทางเรขาคณิตเรื่องการเลื่อนขนานและการสะท้อน และ 4. โปรแกรมคอมพิวเตอร์ คือโปรแกรมที่ออกแบบลวดลายบนเสื่อกก โดยใช้ภาษา Python และใช้ Custom Tkinter ในการพัฒนากราฟิกของภาษา Python ค่ะ
วิธีการดำเนินการศึกษา โครงงานคณิตศาสตร์มีขั้นตอนการดำเนินการศึกษา 6 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ปรึกษาหารือเกี่ยวกับการดำเนินงานจัดทำโครงงาน
ขั้นตอนที่ 2 สร้างขั้นตอนการทำซ้ำในกระบวนการคำนวณจำนวนดอก ให้มีจำนวนเท่ากับเส้นยืนหรือความกว้างของพื้นเสื่อบนเงื่อนไขที่เหมาะสม โดยเราจะศึกษานอกสถานที่ ศึกษาหนังสือดอนกอยโมเดลวิเคราะห์ลวดลายของผ้าหมี่ณกลุ่มทอผ้าบ้านดอนกอยอำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ศึกษานิยามและทฤษฎีเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ จากนั้นสอบถามความพึงพอใจเกี่ยวกับลวดลาย จากกลุ่มเป้าหมายจำนวน 771 คน ที่เป็นนักเรียนโรงเรียนสกลทวาปี ปีการศึกษา 2568 นำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์และเลือกแม่ลายที่ใช้ในการดำเนินการศึกษา จากนั้นวิเคราะห์แม่ลายและแปลงให้อยู่ในรูปของเมทริกซ์เราจะกำหนดให้จำนวนหลักของเมทริกซ์คือเส้นยืน และจำนวนแถวคือเส้นพุ่ง จากนั้นกำหนดตัวแปรและคำนวณหาจำนวนดอกจำนวนเส้นยืนของริมด้านซ้ายและด้านขวา ครับ
ขั้นตอนที่ 3 ศึกษาองค์ความรู้ทางคณิตศาสตร์ที่ทำให้เกิดลวดลายบนเสื่อกก สร้างแม่ลาย โดยพิจารณาการออกแบบในขั้นตอนที่ 1 แล้ววาดแม่ลายลงบนโปรแกรม GSP แล้วใช้คำสั่งสะท้อนโดยมีเส้นสะท้อน สังเกตการเกิดลวดลาย โดยกำหนดแม่ลายให้เป็นเมทริกซ์ดังนี้ A11 คือสมาชิกแถวที่ 1 หลักที่ 1 A12 คือสมาชิกแถวที่ 1 หลักที่ 2 ไปเรื่อยๆจนถึง AMN พิจารณาแต่ละหลักของเมทริกซ์เป็นเวกเตอร์ดังนี้ Vn เท่ากับ V1n V2n ไปเรื่อยๆจนถึง Vmn ดังนั้นเมทริกซ์ A เท่ากับ V1 V2 ไปเรื่อยๆจนถึง Vn พิจารณาการสะท้อนและเลื่อนขนานลวดลาย โดยให้สมมาตรบนแกน y สังเกตการเกิดลวดลายจากแม่ลายที่ได้ และสรุปผลการศึกษา ตรวจสอบอัลกอริทึมโดยผู้เชี่ยวชาญจำนวน2ท่านค่ะ
4. สร้างโปรแกรมจำลองทางคณิตศาสตร์ โดยเราศึกษาวิธีการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python และการใช้ Custom Tkinter ในการพัฒนากราฟิกของภาษา Python จากนั้นปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม และตรวจสอบโปรแกรมโดยผู้เชี่ยวชาญจำนวน 2 ท่าน ขั้นตอนที่ 5 สร้างลวดลายจากโปรแกรมจำลองทางคณิตศาสตร์ โดยจะพิมพ์ลวดลายที่ได้จากการคำนวณและสร้างบนโปรแกรมจำลองมากำหนดลงบนกราฟ จากนั้นตัดท่อ PVC ให้มีขนาดเท่ากับหน้าฟิล์มและกำหนดจุดตามกราฟ จากนั้นสร้างรอยบากทั้งด้านหน้าและด้านหลังตามกราฟที่ได้ โดยเราจะบากให้สลับกันตามสีครับ
ขั้นตอนที่ 6 ศึกษาความพึงพอใจของผู้ใช้โปรแกรมจำลองทางคณิตศาสตร์ เมื่อสร้างโปรแกรมจำลองทางคณิตศาสตร์และทดสอบลาย โดยการทอเสื่อกกตามกระบอกลายเรียบร้อยแล้ว ผู้จัดทำโครงงานนำโปรแกรมไปทดลองใช้กับผู้ทอเสื่อกกณชุมชนตำบลเหล่าปะแดงอำเภอเมืองสกลนครจังหวัดสกลนครจำนวน 10 คนรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลหาค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน และระดับความพึงพอใจ สรุปผลเป็นความเรียงนำปัญหาที่พบมาปรึกษาผู้ที่ปรึกษา เพื่อขอคำแนะนำและนำมาปรับปรุงแก้ไขตามคำแนะนำของครูที่ปรึกษา จัดทำรูปเล่มรายงานฉบับสมบูรณ์ และเผยแพร่โครงงานค่ะ
ครับ สรุปผลการดำเนินการศึกษา 1. กระบวนการทำซ้ำทางคณิตศาสตร์สามารถคำนวณจำนวนดอกให้มีจำนวนเท่ากับเส้นยืนหรือความกว้างของผืนเสื่อบนเงื่อนไขที่เหมาะสม โดยเราจะกำหนดตัวแปรได้ดังนี้ครับ x คือจำนวนเส้นยืนของแต่ละดอก y 1คือจำนวนเส้นยืนของริมด้านซ้าย y 2คือจำนวนเส้นยืนของริมด้านขวา z คือจำนวนเส้นยืนทั้งหมดของหน้าเฟือง s คือระยะห่างของแต่ละดอกและ a คือจำนวนดอกครับ โดยเราจะคำนวณหาค่า a y 1และ y 2ได้ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนที่ 1 เราจะกำหนดให้ x y 1 y 2 z s และ a ให้เป็นจำนวนเต็มบวก ขั้นตอนที่ 2 เราจะคำนวณหาค่า h เพื่อพิจารณาในขั้นตอนที่ 3 จะได้ว่า z ลงรอยกับ h ในมอดูโลของ x บวก s ขั้นตอนที่ 3 เราจะนำค่า h ที่ได้มาพิจารณา และแปลงซึ่งแบ่งได้เป็น 2 กรณี ถ้าค่า h สอดคล้องกับกรณีไหนให้คำนวณตามกรณีนั้นครับ ในกรณีแรกคือ h เท่ากับ 0 จะคำนวณได้ว่า a เท่ากับ max ของ z หารด้วย x บวก s h จะลงรอยกับ L1 ในมอดูโลของ 2 y 1จะเท่ากับ max ของ s หาร2บวก L1 และ y 2จะเท่ากับ max ของ s หาร2ครับ
ค่ะ ในกรณีนี้นะคะ เราจะนำเอาระยะห่างระหว่างดอกมาหาร2เพื่อให้ทั้งสองข้างเท่ากันค่ะ
ครับ ในกรณีที่ 2 คือ h ไม่เท่ากับ 0 แบ่งได้เป็น 3 กรณีย่อยคือ h มากกว่า x h เท่ากับ x และ h น้อยกว่า x ครับ ในกรณีที่ h มากกว่า x จะคำนวณได้ว่า a เท่ากับ max ของ z หารด้วย x บวก s บวก1 h ลบ x จะลงรอยกับ L 2ในมอดูโลของ 2 y 1จะเท่ากับ max ของ h ลบ x หาร2บวก L 2และ y 2จะเท่ากับ max ของ h ลบ x หาร2ครับ
ค่ะ ในกรณีนี้เราจะสามารถสร้างดอกเพิ่มได้อีกหนึ่งดอก และนำเอาเส้นเหลือมาหาร2เพื่อให้ทั้งสองข้างเท่ากันค่ะ
ครับ ในกรณีที่ h เท่ากับ x จะคำนวณได้ว่า a เท่ากับ max ของ z หารด้วย x บวก s บวก1 y 1จะเท่ากับ0และ y 2ก็จะเท่ากับ0ครับ
ค่ะ โดยในกรณีนี้เราจะสามารถสร้างดอกเพิ่มได้อีกหนึ่งดอกโดยที่ไม่มีเส้นเหลือค่ะ
ครับ ในกรณีที่ 3 คือ h น้อยกว่า x จะคำนวณได้ว่า a เท่ากับ max ของ z หารด้วย x บวก s h บวก s จะลงรอยกับ L 3ในมอดูโลของ 2 y 1จะเท่ากับ max ของ h ลบ x หาร2บวก L 3และ y 2จะเท่ากับ max ของ h ลบ x หาร2ครับ
ค่ะ ในกรณีนี้นะคะ เราจะนำเอาระยะห่างระหว่างดอกบวกกับเส้นเหลือ จากนั้นนำมาหาร2เพื่อให้ทั้งสองข้างเท่ากันค่ะ
2. การเกิดลวดลายบนเสื่อกกจะสามารถอธิบายโดยการแปลงเมทริกซ์เพื่อซ้ำลาย และเกิดการขยายแม่ลายโดยการแปลงทางเรขาคณิตแบบเลื่อนแกนทางขนาน 3. โปรแกรมจำลองทางคณิตศาสตร์ที่สร้างขึ้นสามารถคำนวณจำนวนดอกให้พอดีกับเส้นยืน หรือความกว้างของพื้นเสื่อบนเงื่อนไขที่เหมาะสม และสามารถทำนายลวดลายที่เกิดขึ้นบนเสื่อกกตามแม่ลายที่กำหนดให้ได้ 4. กระบอกลายจากลวดลายบนเสื่อกกที่ออกแบบจากโปรแกรมจำลองทางคณิตศาสตร์ สามารถสร้างลวดลายบนเสื่อกกได้จำนวน 3 ลวดลาย คือ ลายดอกพิกุล ลายเต่า และลายดอกจำปีค่ะ 5. ผลจากการศึกษา ความพึงพอใจของผู้ทอเสื่อปกที่ใช้โปรแกรมจำลองทางคณิตศาสตร์จำนวน 10 คน มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด โดยที่ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.83 และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.5 และมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมคือ มีการจัดทำภาพที่ปรากฏเพิ่มเติม โดยให้เห็นเป็นลวดลายที่เสมือนจริง หรือจัดทำเป็นลวดลายสามมิติให้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ